สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือ Tarot Card คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ Tarot Card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีธนู Sagittarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 พฤศจิกายน ถึง 21 ธันวาคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 ไพ่ที่ได้ 2 ดาบ 8 ไม้เท้า เด็กถือดาบ 9 เหรียญ Justice อัศวินถือถ้วย 6 ไม้เท้า 7 ถ้วย อัศวินถือไม้เท้า The Magician นิสัยตัวตน ค่อนข้างจะเป็นคนเก่งไอที ทันสมัย ถนัดในการใช้สื่อโซเชียล หรือมีความรู้ความสามารถทางด้านไอที ทางด้านภายในจิตใจเป็นคนที่คิดการใหญ่ วางแผน วางกระบวนการ วางเป้าหมาย จะทำอะไรก็ต้องใหญ่ต้องโต ต้องเล่นเยอะ ต้องดูดีกว่าคนอื่น แล้วก็เป็นคนที่เก็บเงินเก่ง ไม่ค่อยจะใช้เงิน หรือถ้าใช้ก็จะค่อยๆนำออกมาใช้ เป็นคนที่ค่อนข้างจะถือหน้าถือตาของตัวเองเป็นหลัก คือเสียหน้าไม่ได้ แต่พอทำอะไรแล้วก็มักจะค่อยๆทำ ทำช้าๆ บางทีก็ใจร้อนแต่ว่าวู่วามไม่ได้ รีบไม่ได้ การเรียนการศึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับทางด้าน ไอที หรือต้องใช้คอม หรือต้องใช้การศึกษาทางด้านความทันสมัย จะต้องมีความรอบรู้ จะต้องหาความรู้เรื่อยๆ แล้วก็จะต้องขยันมากๆ แต่ว่าผลงานหรืออะไรที่ส่งก็มักจะช้าหรือไม่รีบไม่ร้อนค่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าทุกอย่างจะต้องค่อยๆเก็บข้อมูล ค่อยๆวิเคราะห์ แล้วก็ค่อยๆทำออกมาเป็นชิ้นเป็นอัน ค่อยประติดประต่อแล้วถึงจะส่ง หรืออาจจะมีการสอบครั้งเดียวทีเดียว ประกาศคะแนนสักทีเดียวเลย สาขาวิชาคณะสายอาชีพ อย่างเช่นช่าง โดยเฉพาะช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างไฟฟ้า ช่างไอที วิศวกรรม ศิลปศาสตร์ มนุษยศาสตร์ การเงิน การบริหาร การบัญชี การบริหารธุรกิจ ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ การปกครอง นิเทศศาสตร์ สหวิทยาการ การงานอาชีพ งานส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ทำเดี่ยว ส่วนใหญ่แล้วจะต้องใช้อุปกรณ์ วัสดุ ที่เกี่ยวข้องกับทางด้านความทันสมัย หรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกไร้สาย หรืออาจจะเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ ไอทีต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการขยับขยาย จะต้องมีความรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีการศึกษาเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้รีบเร่ง ไม่ได้รีบร้อน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป เจอปัญหาอะไรก็ค่อยๆปรับแก้ไขกัน ปรับให้เข้ากับงาน ประเภทงาน ประเภทอาชีพ ชนิดงาน ชนิดอาชีพ นักวิชาการ นักวางแผน นักแก้ปัญหา ที่ปรึกษา นักกฎหมาย ทนายความ ศาลตุลาการ พนักงานศาล เจ้าหน้าที่ศาล นักโปรแกรมเมอร์ นักระบบสารสนเทศ นักเทคโนโลยีสารสนเทศ นักสารสนเทศ นักระบบสารสนเทศ นักการเงิน นักการธนาคาร นักสินเชื่อ หรือเจ้าหน้าที่สินเชื่อ ผู้สื่อข่าว ผู้กำกับ นักทำนายดวงชะตา นักดาราศาสตร์ นักวิเคราะห์สภาพภูมิอากาศ หรืองานที่เกี่ยวกับรัฐวิสาหกิจ หรือราชการ หรืออาจจะประกอบธุรกิจที่เป็นขนาดเล็ก แล้วกำลังขยายกิจการ การเงิน เงิน รายได้ รายรับ เงินเดือน ส่วนใหญ่ก็จะมาจากงานประจำ แล้วก็จะมีเงินที่ตัวเองเก็บสะสมหรือมาจากครอบครัว หรือที่มีอยู่แล้วก็ไม่ได้ขัดสนอะไร ก็จะมีเงินเก็บออม มีเงินสะสมจำนวนมาก แล้วก็คิดวางแผนที่จะไปเปิดธุรกิจภายในอนาคต หรืออาจจะมีงานเสริมของตัวเอง โชคลาภ โชคลาภจากการเสี่ยงโชคไม่มี ไม่ควรจะเสี่ยงโชคด้วยเงิน หรือนำเงินไปลงทุนแล้ว มีความเสี่ยง ควรจะเป็นการลงทุนในการทำธุรกิจที่ได้ผลกำไรหรือมีการขยายกิจการซะมากกว่า สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว อาจจะมีบ้างที่ได้ยินคนนินทาว่าร้าย แต่ก็ไม่ได้คิดมากหรือไม่ได้วิตกกังวลอะไร ส่วนอุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุแต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก ครอบครัว คนโสด จะพบเจอคนที่มีคุณวุฒิหรือวัยวุฒิที่อ่อนกว่าหรือด้อยกว่า ค่อนข้างจะเป็นคนพูดจาโผงผางเสียงดัง พูดจาไม่ค่อยรื่นหู ไม่ค่อยจะน่าฟัง แล้วก็เป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง ทำอะไรตามใจตัวเอง มักจะพบเจอจากการเดินทางไปทำงาน หรือระหว่างการไปติดต่อทำธุรกรรมต่างๆ ส่วนคนที่ไม่โสด ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะติด ไอที หรือติดสื่อโซเชียล บางครั้งก็จะพูดคุยกันผ่านทางสื่อโซเชียล ไม่ค่อยได้พบเจอกัน แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องทุกข์ร้อนหรือปากเสียงใดๆกันยังคงรักกันอยู่